And carrying your children while using the automatic gate.
เฮ้ยอันนี้ก็ดูแบบ
ดูชิคเนาะ แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะไปใส่อะไรอะ
จริง
บอกว่าคือผ้านวม
นวม
ก็คือเก็บไว้แบบนี้สมมติว่าเราไม่ใช้แล้วเราก็มีซองให้เก็บ
ใช่
เฮ้ยนุ่มนะฉันอาจจะต้องทำงานสักประมาณครึ่งปีถึงจะได้ชั้นนี้ไป และราคาของ
อีกครึ่งปี
เพื่อที่จะของมาเติมชั้นข้างใน อ๋อฉันจะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยวันเนี้ย
หวานนี่เขาขายแยก
ปีทายว่า
55
แก้วนี้55 บาท ผิด
60
ผิด
25
ทำไมมันลงล่ะ ผิด
มันมากกว่านี้ไม่ได้เลย
เฉลย89 บาทแล้วพี่
ก็มีหลอดให้ค่ะลูกค้าแก้วต้องเสีย มีหลอดประมาณ
ไม่มี
500ถ้วนค่ะ360ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูไก่
เออได้เยอะมาก
ไก่เท่ามือนะคะไก่ก็คือใหญ่กว่าข้าวประมาณ3 เท่า
ข้าวนี่คือ
เหลืองไม่ดัง ก็คือที่แต่งหน้าคือหลุดออกไปหมดแล้ว แน่นธรรมดาเพราะมันยวบอะ แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบแน่นพิเศษน่าจะแบบ
มันจะเป้งไหมอันนั้นปะ อัน
มันน่าจะไม่ยวบขนาดนี้
อันนี้นุ่มดี อันนี้อันล่างเลยนะ
ยัง
34 สุพรรณแก้วเดียวนะคะค่ะ
434 ค่ะ ค่ะ
435ชานมไข่มุก โกโก้ก็น่ากิน
นั่งกินหมดเลย
เออ
แต่คืออยากกินอะไรที่สดชื่นก็เลยเห็นอันนี้
ก็เลยขาย
คิดว่าเออ
ก็เลยขาย
เอาไว้ครั้งหน้าที่ไม่รู้เมื่อไหร่ แล้วกัน ป๊อป
แก้ว
<laughs> ซื้อแก้ว
มัน49 บาทเองนะมึง
เอาไปทำอะไรนั้น
ไม่รู้
นางจะป้ายยาเพื่อน แต่ว่านางอยากได้เองนะจ๊ะ
มันนุ่มมากเลยนะ
คนละผืนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นของเราหรือเปล่า
ไม่ต้องขายดีเกินเลยอ่ะนี่แหละ
ก็เราก็อุตส่าห์เผื่อตังค์ว่าจะมาซื้อสิ่งนี้อะมึง <laughs> แต่ว่าหมด
ต้องก็หมดแล้ว
มันหมดแม่เหนื่อยมากแม่ เหมือนเดินตรงนี้มาประมาณ3 รอบแล้วอะ มันเหมือนกันไปหมดเลยอะไม่เมื่อกี้คนมันเยอะเราก็เลยแบบไม่ค่อยจะ
แล้วก็โดนส่ง
เออ เราก็เลยโฟกัสแค่ตรงที่เราอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าจะปิดกี่โมงนะ10 นาทีใช่ไหม
เออไม่รู้ไปจ่ายตังค์ดีกว่าพลุงพลังมากลืมเอาปกผ้ามา อร่อยเหรอ
ไม่เคยกินอ่ะกูอยาก
อ๋อก็คือนิมิตว่าอยากกิน
เออไม่รู้อ่ะ
โอเค เราไปแต่ฝั่งนู้นแหละ
ตอนนู้นเหรอ
น่าจะมีเคาน์เตอร์ให้เลือกมากเยอะกว่า
แบบ เขาน่าจะเปิดหลายๆเคาน์เตอร์กว่านี้แบบนิดนึงอ่ะ
เออ แต่ชอบกินแบบนี้มากเลยอะ กินเดตตอเมื่อกี้ <laughs> เออ
แบบ
มันดูสะอาดอะไม่รู้ทำไม คือช่วงก่อนหน้านี้อยากซื้อเดตตอมาซักผ้าเว้ย แต่ว่า หาซื้อไม่ได้
โอ้โห
อยู่จนห้างปิด
ว่ามันยังไม่
เดินทางจากที่นี่ไปลงที่เตาปูน แล้วก็กว่าจะไปขึ้น BTS อีกก็คือ2 ชั่วโมงพอดี ลุ้นจังเลยอะจะกลับทันหรือเปล่า
สถานีต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่
ข้าวอร่อยขึ้นมาเลยอะหลังจากผ่านวิกฤต การกลับบ้านให้ทันเคอร์ฟิว นี่ฮะ เขาห่อมาแบบนี้เลย แพ็คมายังไง แต่นี่ก็คือแพ็คมาดีมาก คือเมื่อวานอ่ะเราไปอีเกียมาใช่ไหม แต่เมื่อคืนก็คือง่วงมากก็เลยยังไม่ได้มาโชว์ให้ทุกคนดูว่าเมื่อวานได้อะไรมา อย่างแรกเลย จ้าดา มันก็คือ พรมเช็ดเท้าแหละ มันนุ่มมากอะมันนุ่มแบบโอ้ยนุ่ม นุ่มมากจริงๆก็เลยต่อไปก็คือ ชะแด ใช่มันคือแก้ว ยังไม่แกะเลยอะจะแกะได้ยังไงเมื่อวานก็คือแบบกว่าจะกลับมาถึงก็ ดึกมากแล้วก็ กินข้าวก็ง่วงมากนอน มันก็คือแก้วธรรมดานี่แหละ แต่คืออยากได้เพราะว่า ถ้าเอามาชงมันน่าจะแบบ สวยดีอะชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนชอบกินกินไม่ได้ นั่นแหละวันไหนแบบ นอนดึกๆต้องตื่นเช้ามาทำงานก็ จัดไปค่ะ แล้วก็มีตะดา เอาทีละอย่างแล้วกันนะ นี่เราไปมูแล้วก็ที่ไป muji มาเมื่อวานก็คือได้ เหมือนเป็นกระดาษ แต่คือมันมีรูแบบเนี้ยทุกคน แต่เราคิดว่าเขาน่าจะขาย เขาเรียกอะไรอะ ห่วงด้วยอะแต่ว่าหาไม่เจอ ก็เลยได้มาแค่ไส้กระดาษ ช่วงนี้รู้สึกว่าอินกับการเขียนจดๆอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อมา50 บาท ตอนแรกคือมันความจริงมันมีเป็นเล่มด้วยนะ แต่ว่า เป็นเล่มมัน90 บาท เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเสียเงินอีกตั้ง40 บาทเลยเหรอ เพื่อที่จะได้แบบ มันก็มาเพิ่มมาแค่ปกอะไรเงี้ย คือตรงเนี้ยมันก็เหมือนกันนะ มีรูๆเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่แค่มีปกขึ้นมา ก็เลยแบบ ซื้อนี้ก็ได้50 บาท แล้วก็ได้ ปากกา muji ซึ่งไม่โฟกัส ปากกา muji คือ the best คือเมื่อก่อนอ่ะ เห็นคนรีวิวอ่ะ ก็รู้สึกว่าอะไรมันจะขนาดนั้นวะ มันก็ปากกาป้าอะไรอย่างงี้ เรามีแล้วน่าจะมีสีดำ สีดำกับสี นี่ สีดำกับสีน้ำเงิน นี่ก็ที่มีอยู่แล้ว นี่ก็สีดำ อยู่ไหน นี่สีน้ำเงินแล้วมันเขียนดีมากมันเขียนแบบมันเขียนดีอะ แล้วมันเหมือนแบบมันบังคับง่ายอะมันแบบ control มือง่ายก็เลย เมื่อวานไปมาก็เลยไปสอยมาอีกสอยเป็นสี เขียวดูออกไหมว่ามันเป็นสีเขียว สีเขียวกับสีแดงเวลาจดมันจะได้แบบมีหลายๆสีอะไรเงี้ย หมดไปสำหรับ muji อ้าวทำไมเราข้ามไปข้ามมาทำไมเราไม่แบบ muji แล้วก็อีเกียอีเกียก็ muji ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว้า ความซุ่มซ่ามนี้ แล้วก็ได้นี่ มันก็คือ แกะเลยละกัน ไม่รู้จะได้ใช้ตอนไหนแต่ก็แกะเลย คงจะได้ใช้นี่แหละเร็วนี่แหละ มันก็คือถุง นี่ทุกคนมันจะเป็นถุงแบบอย่างเงี้ย ยังไงอะ <laughs> นี่อย่างนี้ มองออกไหม เนี่ยแล้วก็ใส่ของเข้าไป ใส่ของเข้าไป มันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นกล่องขึ้นมา ประมาณนั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อน อย่างสุดท้ายแล้วก็คือ มันคือกล่องนั่นเอง ก็เลยหา prop อันเนี้ยมันเหมือนอ่างไหมมันเหมือนอ่างอาบน้ำคนอะ อ่างอาบน้ำให้น้อง แล้วมันก็ไม่ได้แพงอันเนี้ยมัน50 บาทก็ไม่ได้ซักตุ๊กตาทุกวันถูกไหม ก็คิดว่า เอาไปทำอะไรต่อดีแล้วเมื่อวานอะที่ไปใน list ก็คือไปหาที่เก็บสายเคเบิลเราสามารถเอาไปเก็บสายเคเบิลได้นะใช่ไหมคือเดินมานานมากเราหาที่เก็บสายเคเบิลไม่ได้เลย อันที่ถูกใจอ่ะคือ อันที่ถูกใจอีกอันนึงมันก็มีแต่ว่าหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็เป็นคนที่มี mindset ว่าถ้าเราหาไม่เจอแปลว่ามันไม่ใช่ของเรา <laughs> จริงๆถามพนักงานก็จบไหม นั่นแหละ ตรรกะแปลกๆก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยอันเนี้ยถ้าเราซื้ออันเนี้ยมาเราก็สามถ้าเราไม่ใช้แบบถ่ายรูปน้องหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ใช้เก็บสายเคเบิลได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็มี ฝาขายมาด้วยคือถ้าปิดฝาไปก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยเราก็มีรูสามารถแบบเอาออกมาได้อะไรเงี้ยความจริงจะได้ไอ้นี่ด้วยจะซื้อไอ้นี่ด้วยชั้นวางของแต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าถ้าเมื่อวานอ่ะได้ชั้นวางของมา มันจะยิ่งลำบากกว่านี้อีกเพราะว่า แค่หาทางกลับบ้านเมื่อวานอะ ลำบากมากแล้ว